ก่อนที่จะรับการรักษาโดยการฉายแสงตรงบริเวณอวัยวะสืบพันธุ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือว่าผู้หญิง เราจะมีการแช่แข็งเซลล์สืบพันธุ์ไว้ก่อนนะคะ เป็นการนำเทคโนโลยีเพื่อมาช่วยผู้ป่วยสำหรับการมีบุตรค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการฉีดเชื้อในโพรงมดลูก การทำเด็กหลอดแก้ว หรือว่าการแช่แข็งเซลล์สืบพันธุ์ค่ะ ซึ่งเราจะใช้ในกลุ่มผู้ที่มีภาวะมีบุตรยากนะคะ หรือกลุ่มผู้ป่วยมะเร็ง ที่ต้องเข้ารับการรักษาโดยการฉายแสงตรงบริเวณอวัยวะสืบพันธุ์ทั้งผู้ชายและผู้หญิงค่ะ นอกจากนี้ก็ยังเป็นกลุ่มที่ต้องได้รับยาเคมีบำบัด ซึ่งจะส่งผลต่อเซลล์สืบพันธุ์ในอนาคตด้วยค่ะ หลักๆในกลุ่มผู้ป่วยมะเร็งนะคะ ก่อนที่จะรับการรักษาโดยการฉายแสงตรงบริเวณอวัยวะสืบพันธุ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือว่าผู้หญิง เราจะมีการแช่แข็งเซลล์สืบพันธุ์ไว้ก่อนนะคะ ก็คือในฝั่งผู้ชายก็จะแช่เซลล์สเปิร์มนะคะ แล้วก็ฝั่งผู้หญิงก็คือจะแช่เซลล์ไข่ หรือในผู้ป่วยที่แต่งงานจดทะเบียนสมรสแล้วนะคะ เราก็สามารถแช่แข็งเป็นตัวอ่อนไว้ได้ค่ะ หลังจากผู้ป่วยกลุ่มนี้เข้ารับการรักษามะเร็งแล้วก็หายแล้วนะคะ อยู่ในระยะโรคที่สงบพร้อมสำหรับการตั้งครรภ์ก็สามารถที่จะกลับมาใช้เซลล์สืบพันธุ์ที่แช่แข็งไว้ค่ะ อย่างแรกเลยก็ต้องเตรียมกายเตรียมใจให้พร้อมนะคะ ดูแลสุขภาพนะคะ กินอาหารให้ครบห้าหมู่ค่ะ หลังจากที่ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็ง แล้วมีแผนที่จะเก็บเซลล์สืบพันธุ์นะคะ ก็รีบมาพบแพทย์เวชศาสตร์การเจริญพันธุ์ค่ะ เพราะว่าในแต่ละรายเนี่ยอาจจะมีแผนการรักษาที่แตกต่างกัน จากการเก็บข้อมูลมาระยะเวลายาวนานนะคะ มากกว่า สามสิบ ปีเนี่ยพบว่าเด็กที่คลอดจากเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์เนี่ยก็ไม่ได้พบว่าไม่แข็งแรงหรือว่ามีความผิดปกติมากกว่าการตั้งครรภ์โดยธรรมชาติค่ะ ค่ะก็อยากเป็นกำลังใจให้กับกลุ่มผู้ป่วยมะเร็งนะคะ ในปัจจุบันเทคโนโลยีทางการแพทย์มีความก้าวหน้ามากขึ้นนะคะทำให้การรักษาของโรคมะเร็งเนี่ยมีความสำเร็จมากขึ้นทำให้ผู้ป่วยเนี่ยสามารถกลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติได้เยอะขึ้นค่ะสำหรับผู้ป่วยมะเร็งที่วางแผนที่จะมีลูกนะคะ ยังไม่ต้องทิ้งแผนนั้นค่ะ สามารถมาพบแพทย์เวชศาสตร์การเจริญพันธุ์เพื่อวางแผนเก็บเซลล์สืบพันธุ์ก่อนที่จะเข้าไปรับการรักษามะเร็งค่ะ หลังจากเข้ารับการรักษาโรคมะเร็งจนโรคสงบแล้ว สามารถกลับมามีลูกได้เหมือนคนปกติทั้งในผู้ชายและผู้หญิงค่ะ